กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง หมดสุขุสุคนสมองสุบอน พอๆกับช่องน้องอัมพี่น้องเอ๋ย พอๆกันนี่แหละพี่น้องเอ๋ย น้ององุ่นสบายดีไหมลูก โดย น้ององุ่นเฮ็ดหยังอันนั้นลูก คือนั่งตากแดดนะ ลิ้น ใช้อันบ่วงจังได๋ ยาเอาเข้าปากลูก เฮ็ดหยังอันนั้นลูก หึ เงิน เงินเอ้ย อีนางเฮ็ดหยังอันนั้น บ่มีบ่ ปะ พี่น้องเอ้ย เฮาว่าสิพากันไปหลิ้นเฮือน ไปบัวไลพี่น้อง กับพ่อองุ่นเนาะ สบายดีลูก ไป ไปหลิ้นปะ ไปหลิ้นเฮือนแม่ติ้วปะลูก น้องเอ้ย น้ององุ่นกับพ่อองุ่นกำลังสิเดินทาง เดินทางไปหลิ้นเฮือนเอื้อยบัวไลพี่น้อง
เมื่อยแล้วดอกเอ้ย เมื่อย พักผ่อนก่อน
<laughs> จะถือนมไปนำบ่น่ะ
ฝนตกมาจัง
ถือนมองุ่นพี่น้องเอ้ย องุ่นกินนมฝุ่น ไปลูก ไป ไป ไผสิอยากอุ้มเจ้าบ่อะน่ะ หาเทื่ออาบน้ำแล้ว โผ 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 ลิ้นผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง ไปหลิ้นเฮือนเอื้อยบัวไลนำกัน ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย น้ององุ่น ผู้ ผู้ เอาไปไสอันน่ะลูก ไปไส ซี้หยังอันน่ะ ฮะ ซี้หยังไรไก่ มาพี่ มาพี่ คิดว่าเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นก็อยู่พี่น้องเอ้ย จ้า ไปไหนมา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอัมเด้อพี่น้อง
ขอบพระคุณค่ะ ยังจ้า
เป็นปีแล้วยังบ่ผ่านพี่น้อง
จ้า
ผ่านได้ไวนี่ หมุน
อืม
จังเวลาสิไปเวียก
<laughs> ไปเลี้ยงงัวบ่
ไปเลี้ยงงัวได้ อย่าฝนตกนี่
โอ้ย ก็ได้มาตกน้ำมื้อนี้ค่ะ
ยามไฮ่ยามนายามเวียกยามงานพี่น้องเอ้ย นะ เลี้ยงงัวเลี้ยง
แม่น ผู้ยายป่วงหากะมา พี่น้อง กะตาขี้ซียายป่วงในตะนะอัน
โอ้ เขาก็มาเอากระหาขี้ซี
เพิ่นมาแต่หาขี้ซีพี่น้องเอ้ย อาบน้ำแล้วเพิ่นก็มานี่ เบิ่งในขี้ซีเพิ่นน่ะ ป๊าดโตพี่น้อง
ลำน้อย
กระดอกกระเดี้ยจ้า สบายดีจ้า พูนทางนี้ก็สบายดี พูนไปหาแม่ใหญ่ลูก ไปหาแม่ใหญ่ไป ไปสบายดีแม่ใหญ่ไปลูก
ขอบคุณอย่างนะ
มาพี่ มา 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 มา
ไปลูก
มาพี่ มา มา
ไป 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 ไปลูก
มาพี่ลูกมา
น้ององุ่นพี่น้อง
มา มา
โอ้โห โอ้ อ่ะ อ่ะ อ่ะ
สบายดี สบายดีลูก
สบายดีลูก สบายดีไหม สบายดี
งามแท้นี่นะ
สบายดี
นางได้เล็บงาม
สบายดี
สบายดีไหม
สบายดีสบายดีป้าลุงอ่ะ
สบายดีไหมลูก
สบายดีป้าลุง
โอ้ย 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 โอ้ย
พอเจ้ยบ่ได้ไปเลี้ยงงัวบ่ หรือจังใด
เจอยังบ่ทันได้เวลา
ฮะ
บ้านมันตกเสาอยู่กันดีกว่า
เอ๊ะเห็นแต่ทางขางว่าโอ้ยเนาะ โห
สวัสดีพี่น้อง
จ้า
นี่กำลัง
ฮอดพุ่นแหละ
กะเกียมนะ
อย่าฟ้าเอาไปละบ่มาเล่นเทื่อหนึ่งเทื่อเดียวโดนๆมาพอกันเนาะ
นางอ้ำเพื่อนเพิ่นอยู่ใกล้เพิ่น
นี่กา <laughs> บ่ได้ใกล้ดอกพี่น้องเอ้ย
ขี่รถเป็น 2-3 กิโล
<laughs> แต่ละมื้อน่ะลกหญ้า แต่ว่ามื้อนี้น่ะโจ๊ะแล้วบ่ลกแล้วบาดนี้นะพ่อ
ขี่รถเป็น2-3กิโลเพื่อน
พอแล้ว บ่แล้วก็ปะแล้วบาดนี้นะ
เขาเนี่ยไปแล้ว
<laughs>
บ่จะเฮาแล้ว
ปะแล้ว <laughs>
แล้วไหนยังโป่งขึ้นมากึบอยู่
ยังป่งขึ้นมากึบ
ถ้าแม่น่ะไปหาเงินสั่นสูงนะพี่น้อง
ทำงานชั้นสูงเพิ่นน่ะ
กุ้มขาย
มีแต่ขี้ซีสอบังใหญ่จักโลเท่าใดเดี๋ยวนี้นะเนาะ
เข้าไปได้หยามาพ่อ
โลละ11-12 พัน
มีแต่ซองงามๆเนาะ
บ่อยได้
มีแต่สองงามๆพี่น้อง นี่แล้วอัน
อาชีพ
ของยาย
อืม
ของเขาแม่
อืม
คันบ่หาก็บ่มีเงินใส่
ถูกต้องค่ะ
พอได้ขายแล้วก็พอได้ซื้อหมากซื้อผู้
อืม
ยาดีวินกิน
ยาดีวิน
<laughs>
ยากันที
อาชีพสุจริตของเพิ่นทำงานชั้นสูง <laughs> ยากันซีบ่กันซีกันชม
ป้านหยอน
อืมหย่อซอ
สอเออสอ มันนะห้อยป้างนังมีหลายอยู่ได้แม่เอ้ย
แน่ ไปหาเฮ้ย ไปหาเฮ้ยว่าซั่น <laughs> ไปหายายเอ้ย
อันนี้เขาจะเอาไปเห็นหยังดังไพ่ก็ได้มีผลประโยชน์หลายอย่าง
อืม
ดังไพ่ แล้วก็ไปยาเฮือ
อืมยาเฮือ
หยังก็ได้
เขาจะไปเห็ดบดเห็ดเอา ขุย่างขุเครื่องย่าง
อันนั้นได้ได้บ่
อืมกี่ซี่นี่นะเออ
อันนี้นั่น ตั้งแต่ซับอะไรเกิดมานั่น ก็ยังได้ไปหาได้นี่ ยังได้ไปหา
แม่น
บ่ได้ไปหาประมาณหลายปีเติบแล้วนะแม่แต่ถ้าไปกรุงเทพน่ะบ่ได้ไปหา
อืม เฮาน่ะข้าไปเฮียนนี่แหละเนาะเฮาบ่ได้ไปน่ะเนาะไปเฮียนอยู่สวรรค์นี่
ถ้าแม่นี่ไม่ไปหาตลอด
อืม
บ่ไปแต่ตอนนั้นวินนั่นน่ะ
อืม
ตอนวินน่ะเพิ่นบ่ได้ไป
อืม
น้องอ้ำเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลามาเล่นดอกพี่น้องเอ้ยยากเวียกยากงาน
ลกหญ้า ลกหญ้ายังบ่ได้แล้วพะน้องมวยเป็นอีก
อัน
ไปฝากน้องมวย
คันไผอยากเห็นน้องอ้ำนั่นตอนเวลาเจ็บเวลาเป็นนะพี่น้องเห็นหน้าพอพอวอ
เลื่อนแล้วแล้วอยู่หน้าพุ่นแหละ
นับแต่อันน้องมิวออกลูก
<laughs>
ยายสาวแหล่เป็นน้องเก เห็นหน้าพอวอพอวออยู่ใส่แต่เจ็บเป็นน่ะนะน้องอ้ำโลดพี่น้องนี่
บ่ไปจักสิเฮ็ดจังไดเนาะ
เอ้ย
แม่มี บ่ได้ไปคนจิหล่อบ่ อยากให้พาไปได้นั่นน่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ผู้ไผมาล่ะลูก
ดำไป พาไป
<laughs>
ให้พาเราพาไปไป
ให้พาเราพาไป
นั่น
ไม่
ไป
ไป
ไป <laughs> อยากให้ไปอะไร
ผ้ายางได้เนี่ย
บ่อยากมาลิ้นนะแม่เกลอยากมา คันว่ามาลิ้นแม่เกลน่ะ
เพิ่นบ่มีหมู่ มาพี่ผัดคนเซลเซลอยู่มีหมู่หลาย
พี่อ้ายนี่ไปไสน่ะเลี้ยงงัวหรือเลี้ยงควายอันนั้นน่ะ
ทั้งสอง
ทั้งสอง เพราะว่าเราดูเนาะ
ทั้งงัวทั้ง
ลกหญ้า เลี้ยงงัวเลี้ยงควายป้าดโต
มื้ออื่นสิหาเทื่อไม่สามารถกิซี่ค่ะ
<laughs>
แม่อ้อนน่ะ
ไม่อ่อน
เบิดแหละพี่น้อง เบิดคักเบิดแน่นะ
ว่าเที่ยไม่สาวใส่เทียบพักไปซี่กับไปดอก
ไปไสลูกพูนผู้มึงแน่น้องมาแล้วผู้น้องตื่นน่ะ
เอาเบิ่งมื้ออื่นนี่ซะบ่ได้ก็สิได้ไปหาขี้ซี่เด้อพี่น้องเอ้ย
ไป
บ่มีเงินใส่บ่มีเงินซื้อบัตรเติมเงิน
สิไปคือกัน
อันนี้ก็บ่ไปหากะซี่บ่ สบายดีพี่น้อง
จ้าสบายดีจ้า แม่มี่พี่น้องเอ้ย
บ่มีเงินซื้อบัตรเติมเงินเลยเขียวเอ้
จักเพิ่นมาแต่ทางใด
ย มาแต่
หน้าข้าวขาวได้นี่ได้
โธ่ นางเขียวก็มาแหละ ฮะ
หน้าข้าวขาวได้แม่มีเลย
เขียวก็มาเล่น
<laughs> หน้าขาวบ่เบิ่งใกล้ๆก่อนเบิ่งหน้าขาวพี่น้อง
บ่ได้อุ้มจักเทื่อ
<laughs> ขาวอีหลีใด
หน้าขาวได้บาดนี่นะ
จะอุ้มดีๆเด้อให้เด้อ
แม่มิวจ้า
ให้สบายดีปะลุง
สวัสดีจ้าโห
เจ้ากาแฟอีกเด้เจ้ากาแฟ
เอาไปทำพุ่นแล้ว <laughs> โอ้อาบแดดย่าอันไผลูก มึงแน่น่ะนะจักย่าอันผู้ใดนั่นน่ะย่าแม่มิวน่ะ ไปเอาน้องน่ะบ่ เอา ฮะ
พูดไหม
ลูกเพิ่นก็ขี้ให้บอกว่ามิวเอาบ่ยาดม
<laughs>
ให้เนาะ
อานอนอานอนก้อยไปก็มามันให้เอาลูกมา เอาลูกมาหนึ่งมันให้เอาไปนอน
บ่แจ้งแนวสิเฮ็ดอาบน้ำให้มันบ่หักอะ
เออ
มันเหนียวบ่ว่ะอาบน้ำให้มันถอดเสื้อแล้วก็อาบน้ำให้มันโลด อาบน้ำให้มันแล้วก็มานอนมันหายแล้วก็อุ้มมาอุ้มเสร็จอันบ่า
อุ้มแล้วมันหายเอาไปนอนอีก จ้องบ่เจ๊มิวเป็นลมไปแต่ห้องเด้อเอาบ่ยาดม
เอาลูกน้อยรุ่นใหม่เนาะ นั่นเลยว่า
มื้อหน้ามา อ้ายเกี่ยวมา เสี่ยวนุ่นเรา
เออ
ตัวมื้อหน้านี่
เอาอัสลามาพร้อมติ
มื้อหน้าอ้ายเกี่ยวมาซะก่อน
เอาซาร่ามา โอ้ย หมด หมด หมด
ซาร่า ซาลี่ก็เอามา
ซาร่า ซาลี่ มีถึงซาลี่เด้อ
องุ่นเป็นหัวหน้าเนาะ องุ่นเนาะ
เห็นบ่
อิ๊ว หัวหน้า
ซาลี่เนี่ย เจ้าเด้อซาลี่
องุ่นหัวหน้า
จัดการโลด
หัวหน้า
บ่ หัวหน้าหยัง
หัวหน้าแก๊งเฮา
หัวหน้าแก๊งเบิ่งแน่นะ
หัวหน้าแก๊งมันสิไปก่อน
ความอยู่ดอก
เฮ้ย
หัวหน้าแก๊งจะก็ชวนป้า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 แหละ
หัวหน้าแก๊งนะ
หัวหน้าแก๊งได้นี่นะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่ว่าลายยายห่าง
ผู้ใดบ่ได้กระต่ามันยังมาเนาะ
ฮะ ได้อีหยังล่ะ ได้กระต่าหยัง
มากินบัด
เอ้า ได้อีหยังกระต่าน่ะ กระต่าบักยม ป๊าดโต
สบายดีป้าลุง
จ้า
ฮ้อนแฮง มุดเหงื่อสิไปใส่เบ็ด ฮ้อนแฮง
ฮ้อนแฮง
ไปตำ
ใช่เลย ใช่เลย
อย่าลืมพี่น้องเอ้ย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอัมพี่น้อง กินอยู่บ่
ซิม เอา
คลิปนี้พ้อกันส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สบายดีจ้า สวัสดีจ้า